อ่ะนี่เป็นบทเรียนที่หนึ่งที่หนูต้องเรียนรู้จากพ่อนะแต่แรกคือหนูต้องเรียนรู้ว่าวันหนึ่งมันมียี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่ไหมเป็นกลางวันสิบสองชั่วโมงกลางคืนอีกสิบสองชั่วโมง กลางวันในมันวัดช่วงเวลาที่คนตื่นทำงานกันหนูก็ตื่นเล่นได้กลางคืนช่วงเวลาที่คนนอนกัน หนูก็ควรจะนอน แต่ตอนนี้ครูพ่อว่าหนูมันเข้าใจผิดว่า เวลาวันหนึ่งมันมีสามสิบแปดชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วแต่หนูมันคงไม่ใช่แล้ว หนูลองคิดนะสมมุติว่านี่คือนี่คือ หนูเป็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมลูกหนูเป็นดวงอาทิตย์โอ้โหหนูเนี่ยอันนี้คือโลกใช่ไหมลูกโลกมันหมุนรอบตัวเองอ่ะ หนึ่งรอบเนี่ยมันใช้เวลาหมุนหนึ่งวันเพราะฉะนั้นหมายความว่าสมมติประเทศไทยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลูกประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะพอหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบก็คือหนึ่งวันแล้วเป็นครึ่งรอบก็คือช่วงเวลาที่หนูต้องนอน หนูต้องนอนลูก ถ้าเกิดหนูไม่นอนเนี่ยหนูก็จะมาตื่นกลางคืนอย่างเงี้ย ใช่ไหมกลางวันกลางวันเนี่ยหนูก็จะไปนอนเล่นเล่นเยอะใครกล่อมนอนจะไปนอน ใช่ป่ะ แต่ใครกล่อมนอนแหกปากเลย ใช่ไหมลูกกลางคืนหนูก็ต้องนอนหนูต้องเรียนรู้ไว้ว่าธรรมชาติเออใช่ถูกต้องยักหน้าถูกต้องเลยหนูต้องเรียนรู้ไว้ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น แต่ลูกนะคราวเนี้ย กางเกงเนี่ยหนูจะใส่สายยันพ่อก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขี้ต้องบอก ถ้าหนูไม่บอกพ่อไม่รู้ หนูเล่นมาได้กินอย่างเดียวพ่อก็งงว่ามันกินทำเพื่อกินฉี่หรือกินอะไรหนูต้องเรียนรู้ว่าจะบอกคนอื่นว่า